ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมณสมหมายแตกนะครับ เช้าวันนี้หลังจาก เลิกงานมาก็ลุยนะครับ เหยื่อผมก็หลักๆก็จะใช้เป็นเจ้ากบไฟนี่แหละครับเพราะว่าหาตีตามนาตามร่องน้ำนะครับคลองก็ไม่ไหว เพราะว่าคลองน้ำมันเยอะอุปกรณ์ผมก็เป็นเซตเดิมนะครับอ่าเป็นคันโกโลสาย บี สอง วัยรุ่นตีปลา ผมต้องตามเก็บ ตัวที่แปดสิบสามก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานลืมพูดในคลิปไปหนึ่งคลิปปลาช่อนตัวที่ลืมนะครับ แต่ได้ตัวที่แปดสิบสี่ขึ้นมาแล้วเราต้องเก็บก่อนโอเคปะ เวลามีน้อยครับลุย จะไม่ซ้ำนะ อยู่แล้ว เดทด้วยนี่นะครับ ช่อนข้างทาง ก็ ครับผมนสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อ เหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับกบยางค่ายโคราชา ปลาช่อนตัวนี้ก็ เป็นปลาช่อนตัวที่แปดสิบสามนะครับลดเยอะ เดี๋ยวก็จะปล่อยไป อ่ะ โอเคปลาช่อนตัวที่แปดสิบสาม เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด หมายวิ่งครับ ปลาก็ลูกอ่าเล็กใหญ่นับหนึ่งก็ครับผมน่าสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับ อ่าคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อ ผมก็ใช้เป็นกบไฟนะครับกบยางจากค่ายโคราชาเนี่ยครับกับหมายวิ่งทั้ง <laughs> หมายวิ่งมาซ้ำนะครับปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่แปดสิบห้านะครับ ตัวที่แปดสิบห้า ก็จะปล่อย จะปล่อยที่เดิมนี่แหละครับอ่าเดี๋ยวปล่อยที่เดิม ได้ขอบคุณที่มากัดไปเลือก เพื่อนมาเดี๋ยวที่ต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด วิ่ง ตัวนี้ใช้ได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวอ้าปากก่อน ก็ครับผมน่าสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับกบยางจากค่ายโคราชา นี่ ตัวนี้เก็บนะครับ ปลาช่อนตัวนี้ อ่าก็เป็นปลาช่อนตัวที่ ปลาช่อนตัวนี้เป็นปลาช่อนที่ตัวที่แปดสิบหกนะครับอ่าตัวที่แปดสิบหก โอเคเดี๋ยวลุยต่อรถเยอะครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ นี่ไง ข้อดีของเหยื่อตัวเล็กนะครับ อ่าโอ้ยอย่าพึ่ง โอ้โหมืดตึ๊บเลย <laughs> มืดตึ๊บเลยครับ อ่ะฝั่งนี้ดีกว่า มันมืดไปหน่อย กล้องก็จะล้ม อ่ะก็ ครับ ครับผมณสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เป็นเจ้ากบไฟนะครับกบยางจากค่ายโคราชา เหยื่อเล็กสเปคปลาช่อน ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่แปดสิบเจ็ดนะครับ โอเคก็ลองเคาะไปเรื่อยแต่นานี้มันค่อนข้างจะรกหน่อย เดี๋ยวลอง ลองใหม่ครับ ลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อหลด ไม้เดียวเลย นี่ครับ ก็ครับผมนสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อเหยื่อเล็กสเปคปลาช่อนเป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา เนี่ยปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่แปดสิบแปดนะครับ <laughs> ตัวเล็กๆก็ไม่รอด เดี๋ยวปล่อยนะครับ เล็กเกิน โอ้ย อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ขอบคุณที่มากัด ไป โอเค เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัว สื่อโหลด เดี๋ยวเราลองใหม่ครับมันค่อนข้างจะรก อืม กัดอยู่มุมนี้ทีนี้ เห็นไม่เห็นก็เอาขึ้นก่อนแล้วกันครับ อืมตัวนี้ใช้ได้ นี่นะครับ กัดอยู่มุมนี้ อ่ะ เสียงเขาเกี่ยวข้าวก็ดังนิดนึงนะครับก็ ครับผมณสมหมายแตก สำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับคันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับเหยื่อ อ่าผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา นี่ ไซส์กำลังทำเค็ม ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่เป็นปลาช่อนตัวที่แปดสิบเก้าอ่า นะครับ ก็ซ้ำที่เดิมมันค่อนข้างจะรกหน่อยตีลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคเดี๋ยวลองหาแต้มต่อไปนะครับ กบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถ นี่ กำมาเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับเอา ลำบากนิดนึงครับ ก็ ครับผมน่าสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Golo นะครับ เหยื่อเนี่ยผมก็ใช้เป็นเจ้า กบไฟนะครับกบยางจากค่ายโคราชา นี่กับปลาช่อนนาไซส์นี้ นี่ครับ ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่เก้าสิบ น่าจะออกมาจากร่องนี้แหละ นะครับ มันล้นออกมาก็ลองตีๆดูแต่มันจะลกนิดนึงนาเนี่ย โอเคครับลบมาเดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ ตรงปากท่อน่าจะ ตีไม่ได้ จะตียังไงเลย โอ้ โห ดูด้วย โอ้ย เสียวจริง โอ้โห รถก็มาพอดี ก็ครับผมนักสมหมายแตกนะครับสำหรับกิจกรรม BPOMasterCast นะครับ คันที่ผมใช้ก็เป็นคัน Fishing Racing Guru นะครับ เหยื่อผมก็ใช้เป็นเจ้ากบไฟกบยางจากค่ายโคราชานะครับ นี่ ไซส์นี้ ปลาช่อนตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนตัวที่เก้าสิบเอ็ด เนี่ยครับ พอน้ำจากนามันไหลลงมาเนี่ย มารวมกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ปากท่อดุด้วยตัวนี้ โอเคดูดีต่อกบไฟแถมไฟทุกตัวสื่อหลด ก็ครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าแล้วเลยเวลานะครับปกติต้อง สิบเอ็ดโมง เช้านี้ก็ได้มันเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ได้มา แปดเก้า แต้มผลงานเจ้ากบไฟนะครับ ลุยทั้งข้างทางทั้งช่อนนา ก็ไซส์ไม่ใหญ่แต่มันนะครับ ไม่พลาด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องกลับไปพักผ่อนละครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ